เชื่อไหมทั้งหมดนี้จ่ายเพียงราคาหลักร้อยบาท เออเว้ย เรื่องจริงเพียงมาที่ร้านถาหนิงชามะนาว กิจกรรมครบรอบ 2 ปี และซื้อชา 2 แก้ว โปรโมชั่นซื้อแก้วแรกในหมวดใดก็ได้ในราคาปกติ พิเศษซื้อแก้วที่ 2 ในราคา 22 บาท ในหมวด 5 เมนูชามะนาว signature size M เพียงทำตามขั้นตอนที่แจ้งไป คุณจะได้รับบัตรขูดลุ้นรางวัล กติกาการลุ้นตามข้างหลังใบลุ้นรางวัลเลย รางวัลก็มีตามนี้เลย รางวัลที่ 1 แว่น VR Meta Quest รางวัลที่ 2 Wireless Charger Lamp Sony Headphone รางวัลที่ 3 ถาหนิง Merchandise รางวัลที่ 4 คูปองส่วนลดต่างๆ และขอบอกเลยว่าร้านนี้ชามะนาว signature มีความสดชื่น ชารสเข้มข้นรสหอมชาเด่นชัด หรือใครเป็นสายผลไม้แนะนำตัว Strawberry Velvet Lemon Tea ทุกคำที่ดูดเนื้อผลไม้เน้นๆ และสำหรับใครเป็นสายหวานละมุนแนะนำเป็นชามะนาว Next Gen Force ตัวนี้ก็ควรไปโดน มาฉลองครบรอบ 2 ปีกับถาหนิง เริ่มตั้งแต่วันที่ 12-14 กรกฎาคม คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อ